โอเคครับตอนนี้เราเข้าไปไร่นิยาครับไม่รู้ว่าทางนี้ใช่หรือเปล่า ก็ลองดูครับ ไร่นิยาครับไปกางเต็นท์ สวนผึ้งราชบุรี ทางเข้ามีป้ายก่อนถึงไม่แน่ใจตรงนี้ใช่หรือเปล่า เราเข้าไปดูกันครับ เด็กน้อย
ของเล่นอยู่หลังรถ
เออ
ออกมามันค่อยตุ๊กตามาให้มัน มันเป็นแต่ซื้อขนมไมโครมาให้มันเนาะ
อืม
เป็นแพ็คๆเมนอยู่ข้างหน้าวะ
โอเคครับ เรามาถูกทางแล้วครับ ทางเข้าก็จะประมาณนี้ครับทางเข้าแบบเข้าหมู่บ้าน ผ่ากลางหมู่บ้านครับแล้วนี่ก็มาถึงแล้วครับ ไร่นิยา
ถั่ว อุ้ย
ทางเข้าจะเป็นทางแดงๆหน่อยนะครับ โอ้โหอันนี้อะไรคือ
แตง
แตง
แตงให้กินกับน้ำพริกนะ
เข้าไปเลยครับเรา ไอ้นี่นักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีคนเลย
ข้างใน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง ไร่นิยานะครับจุดกางเต็นท์นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเข้า ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไผ่บงหวาน นี่แมงจักจั่นร้องดังมากครับ ด้านหน้าอันนี้ ตรงที่จอดรถก็จะเป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็ริมน้ำเห็นไหมครับ นี่ครับก็จะเป็นกางเต็นท์ริมน้ำโซนนี้จะเป็นโซนดิน เป็นดินนะครับหญ้าไม่ค่อยขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอาคารด้านหน้าครับ ตรงถังด้านบน โดนด้านล่างถังก็จะเป็นห้องน้ำครับโซนเห็นนี้ก็จะห้องน้ำตรงนี้ เดี๋ยวเราไป ขับรถ วนดู อีกโซนหนึ่งด้านในกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เรา ไปขับรถไปดูโซนกางเต็นท์อีกที่หนึ่งอยู่ฝั่งขวามือครับนี่ก็ด้านหน้าด้านหน้าของ ของไร่นะครับจะมีจุดกางเต็นท์ริมน้ำเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายมือครับ อันนี้นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ จอดรถด้านหน้าเต็นท์ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่นักท่องเที่ยวเพิ่งมา เนี่ยริมน้ำเลยครับเห็นไหมครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูด้านในกันนะครับว่า จะเป็นยังไง ห้องน้ำโซนนี้ก็มีนะครับ จะมีอยู่สามโซน อันนี้ริมน้ำวันนี้ ต้น นี้เดือนวันที่ ช่วงนี้ก็น้ำจะขุ่นๆแต่ก็ถือว่าใสอยู่
ไหน
ในโซนนี้สำหรับคนที่แบบชอบเงียบสงบ ไม่วุ่นวายครับ ก็ด้านในมีนักท่องเที่ยวอยู่ครับกำลังจับจองพื้นที่อยู่ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ฝั่งขวามือ กิ่งไผ่เล็กครับผมโอ้นี้โอ้ยนี่กางเต็นท์เดี๋ยว โอเคครับเราน่าจะกางเต็นท์แถวๆนี้ครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น จุดกางเต็นท์ ด้านโน้นก็จะเป็นมีห้องน้ำอยู่ห้องนึงนะครับอยู่ตรงกลางไม้ไผ่ นะครับสามารถกางเต็นท์ริมน้ำได้เลยครับ กางเต็นท์หน้า หน้าเต็นท์ก็จะเป็นลำธารได้เลยครับ น้ำไหลแรง ช่วงนี้ฝนตกก็น้ำก็ใสครับ นี่ก็พี่คนหนึ่งที่มากางด้วย นี่เต็นท์เรากำลังกางเสร็จครับ โอเคครับผม อันนี้จุดจุดกางเต็นท์ริมน้ำด้านในของ ของไร่นิยานครับ นะครับ ตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้เลยครับ นักท่องเที่ยวสามารถเลือก กางเต็นท์ตรงไหนก็ได้ครับ ห้องน้ำก็มีประมาณอยู่สามจุดครับจุดตรง ทางเข้าก็ตรงกลางแล้วก็ ด้านใน ด้านในนู้นครับหลัง กอไผ่นะครับ จะมีห้องน้ำอยู่ ส่วนแถวนี้ลานกว้างครับ แต่จะแฉะๆนะครับ น่าจะเป็นน้ำ นะครับน้ำใสมาก ตรงนี้แฉะครับ ร่วงจะเป็นก้อนหินเยอะนะครับ ส่วนแถวนี้ สนามเสือป่า โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำฝั่งนี้กันครับ โซนด้านในก็จะเป็น หินซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามีเบาะ หนาๆก็ นอนได้ครับสบายๆเลย นี่ครับห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับด้านในสุด นี่ก็จะเป็น ด้านในครับ โซนด้านในครับ ห้องน้ำด้านในนี่ห้องน้ำ โซนแถวนี้ก็น่ากางเต็นท์นะครับ เงียบสงบเลย กว้างเลยลานกางเต็นท์ริมน้ำ ครับน้ำไหลแรงใสมากครับ น้ำไม่ลึกครับ